สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lovenotes Tarot นะคะ วันนี้นะคะอีจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ทบทวนความคิดสำหรับคนที่กำลังคิดที่จะลาออกจากงานนะคะ จุดประสงค์ของการทำคลิปนี้ไม่ได้มาบอกว่าให้เพื่อนๆนั้นต้องลาออกจากงานนะคะ แล้วก็ คือการที่คุณเข้ามาเพื่อ ดูคลิปนี้แปลว่ามันมีบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่มั่นใจ หรือคุณอาจจะ อยู่ในช่วงที่เตรียมใบลาออก เบิร์นเอาท์ เครียดเหนื่อยกดดัน ไม่มีความสุขกับการทำงาน ไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้ อีจะไม่ตัดสิน จะไม่ชี้ช่อง ว่าคุณควรจะทำยังไง อีคาดหวังเพียงอย่างเดียวคือ คุณสามารถที่จะตอบคำถามเหล่านี้ได้ด้วยตัวของคุณเอง แล้ววันนี้อีไม่ได้มีการ์ดมาให้เลือกเหมือน Pick a Card ในช่องนะคะ เหมือนที่อีเคยทำ แต่พออีรู้สึกว่า คนที่กำลังคิดจะลาออกจากงาน คือสิ่งที่เป็นจุดร่วมของ คุณ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ อีจะพาไปสำรวจ คนที่กำลังคิดจะลาออกจากงาน ไพ่อยากบอกอะไรคุณ อีจะเริ่มจากคำถามแรกเลยนะคะ ทำไมคุณถึงกำลังคิดจะลาออก มีเหตุผลอะไร ที่คุณกำลังคิดที่จะลาออกจากงาน คุณได้ Justice นะคะ The Empress Four of Cups The Tower อาจจะด้วยเหตุผลหลากหลายประการ แต่สิ่งที่อีทเห็นจากหน้าไพ่ คือคุณต้องการการเปลี่ยนแปลง การยอมรับ สมดุล ความสงบสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความรู้สึกที่ไม่ต้องอดทนแบกรับบางสิ่งบางอย่างอีกต่อไป หรือต้องอดทนอดกลั้น คุณอยากเป็นตัวของตัวเอง คุณเบื่อ คุณเหนื่อย เพราะว่าคุณต้อง แบกรับหน้าที่บางอย่าง เอาไว้ คุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ คุณมีครอบครัว คุณมีพ่อมีแม่ที่ต้องดูแลเอาใจใส่ เหตุการณ์บางอย่างมันกระทบคุณ ทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่มั่นคง The Tower ขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่คุณนั้นไม่สามารถควบคุมได้ มันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะคะ อย่างเช่น ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว น้ำท่วม โรคระบาด เหตุการณ์เหล่านี้ส่งผลทำให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ รู้สึก ไม่มั่นคงในชีวิต รู้สึกไม่รู้ว่าจะหันไปทางไหนต่อดี มองไม่เห็นเส้นทางที่ชัดเจนให้กับตัวเอง ไพ่ The Tower เนี่ย เป็นไพ่ที่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงบางอย่าง คุณอาจจะถูก disrupt ด้วยเทคโนโลยี AI หรือว่าระบบใหม่ๆขององค์กร หรือคุณอาจจะเปลี่ยนหัวหน้า เปลี่ยนบริษัท หรือเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน แบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มันเลยทำให้คุณนั้นปรับสมดุลในชีวิตยังไม่ได้ เหมือนไพ่ Justice นะคะ ไพ่ Justice นอกจากจะสื่อถึงความยุติธรรม ความสมดุลแล้ว การที่คุณนั้นจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการไกล่เกลี่ย หรือว่าเป็นคนกลางในเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่าง บางท่านอาจจะรับราชการนะคะ อยู่ในหน่วยงานราชการ เป็นงานบริการ เป็นงานที่จะต้องช่วยเหลือสาธารณชน หรือบางท่านอาจจะอยู่ในออฟฟิศ เป็นพนักงานบริษัทพนักงานประจำ คุณมีหน้าที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ ทั้งหน้าที่ตัวเอง ทั้งหน้าที่ในการสร้างภาพลักษณ์ เอาใจนายนะคะ หรือเอาใจหัวหน้า แม้กระทั่งกลับมาบ้าน คุณก็ต้องดูแลคนในครอบครัวเหมือน The Empress คุณอาจจะมีคุณแม่นะคะ ที่คุณนั้นรู้สึกว่าจะต้องตอบแทนบุญคุณเขา หรือคุณอาจจะมีคนที่คุณนั้นรักมากๆ อย่างเช่นลูกนะคะ ที่คุณจะต้องดูแล คุณนั้นแทบไม่มีเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน คุณรู้สึกถูกกดดัน รู้สึกเบิร์นเอาท์ ต้องฝืนใจทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ตลอดเวลา คุณคิดเยอะคิดมากได้ Four of Cups เกิดขึ้น มันแปลว่าความรู้สึกของคุณนั้นเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแปรปรวน หรือบางครั้งคุณอาจจะอ่อนไหวง่าย จนถึงขั้นกับไม่สามารถควบคุมอารมณ์โกรธได้ คุณก็ระเบิดใส่คนรอบข้าง ใส่ที่ทำงาน หรือแม้กระทั่งคนแปลกหน้าที่คุณไม่รู้จัก หรือบางท่านหนักข้อเข้าไปอีกคือ ทะเลาะเบาะแว้งจนขึ้นลงขึ้นศาลมีคดีความ หรือคุณนะคะ อาจจะอ่อนไหวมากๆจนถูกเขาหลอกนะคะ หรือมีเรื่องของการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นได้ด้วย ไม่ว่าคุณนั้นจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนก็ตาม อาจจะถูกเจ้าหนี้ตาม หรือว่าถูกยึดทรัพย์เพราะว่าไม่มีเงินไปจ่ายเขา ปัญหาเรื่องเงิน ปัญหาเรื่องงาน ปัญหาชีวิต มันปนเปกันไปหมด มันเชื่อมโยงกันไปหมดนะคะ สถานการณ์ที่อีทเห็นจากหน้าไพ่ มันไม่ได้มีแค่ปัจจัยเดียว ถ้าเราลองจำแนกมาเป็นปัจจัยทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน อย่างปัจจัยภายนอกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศในที่ทำงานของคุณไม่เหมาะนะคะ กับอุปนิสัยใจคอของคุณ หรือว่าความสามารถของคุณ คุณอาจจะทำงานในงานที่พ่อแม่อยากให้คุณทำ หรือว่าคุณจำเป็นต้องทำงานตรงนี้ เพราะว่าคุณมีความคาดหวังบางอย่าง อย่างเช่นอยากได้เงินเดือนเยอะ อยากได้ตำแหน่งแห่งหน อยากมีหน้าตาทางสังคม หรือคุณอยากจะได้สวัสดิการที่ดี ปัจจัยภายในมันเป็นเรื่องของอุปนิสัยใจคอ ความคิด มุมมอง ทัศนคติของคุณที่มีต่องาน เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงวัยเพิ่งเริ่มต้นทำงาน Gen Z Gen Y ตอนปลาย หรือว่า ยุค Millennial ก็ได้นะคะ กลุ่มคน Millennial นี่จะเป็น Gen Sandwich ของสังคมเรา มันเหมือนกับต้องแบกรับทั้งพ่อแม่ ทั้งครอบครัวตัวเอง ลูกเมียนะคะ ลูกภรรยาก็ได้นะคะ ที่เราจะต้องแบกรับ ไหนจะค่าบ้าน ค่ารถ ค่าแพมเพิร์สลูก ค่านม หรือแม้กระทั่งค่าสาธารณูปโภคต่างๆ เช่นค่ามือถือ ค่าน้ำค่าไฟ blah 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 มันมีแต่ค่าใช้จ่าย งานก็ทำ ทำทุกวัน ไม่ใช่เราไม่ทำ แต่ด้วยความที่มันมีรอยรั่วนะคะ ทำให้ energy ของคุณนั้นมัน drain หรือว่า รั่วออกไป มันทำให้เกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้น ในความคิดในร่างกาย บางท่านอาจจะเจ็บป่วยเลยด้วยซ้ำ เจ็บป่วยณที่นี้อาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับ มีความเครียด กดดัน เป็นซึมเศร้าได้ เป็นไมเกรน นะคะ หรือคุณอาจจะ กำลังอยู่ในสภาวะที่ วิตกกังวล นะคะ Four of Cups หรือถ้ารู้สึกมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ นอกเหนือจากนี้ก็อาจจะเป็นเบาหวานความดัน เป็นโรคยอดฮิตนะคะ ที่รู้สึกว่า คุณต้องการการดูแลตัวเอง The Empress เนี่ย คุณระวังเรื่องการกินอาหารให้ดีนะคะ The Empress เป็นไพ่ที่มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และความสวยงาม เพราะฉะนั้นรู้สึกว่า mindset บางอย่าง หรือว่าความเชื่อบางอย่าง ซึ่งเป็นปัจจัยภายในของคุณ คือมันไม่ตรงกับความเป็นจริง อาจจะมีแพทเทิร์นของชีวิตในลักษณะที่เรียนจบ หางานทำ มีงาน มีเงิน แล้วก็ต้องมีบ้าน มีรถ มีความมั่นคง ซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะคะ อินไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิด แต่มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละบุคคล บางคนเกิดมามีทุกอย่างแล้ว แต่ไม่มีความสุข บางคนไม่มีอะไรเลย drive หรือแรงขับเคลื่อนของแต่ละคนในหน้าที่การงานความรับผิดชอบมันไม่เหมือนกัน แต่เท่าที่อีทดูจากหน้าไพ่ทำไมคุณถึงกำลังคิดอยากจะลาออกจากงาน ก็เป็นเพราะว่าปัจจัย2อย่างนี้แหละค่ะ มาจากภายนอก แล้วก็มาจากภายในใจของคุณ ซึ่งสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้มีแค่ปัจจัยภายในเท่านั้นนะคะ ปัจจัยภายนอกเรื่องนิสัยส่วนตัวของหัวหน้าของเพื่อนร่วมงาน หรือระบบงานบางอย่าง คุณแก้ด้วยตัวคนเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณก็ต้องยอมรับมันด้วย